วันนี้ณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านโคกตะเคียน ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ มูลนิธิชัยพัฒนา จัดพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน จำนวน 1,725 กิโลกรัม ให้แก่เกษตรกรและราษฎร ในพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 20 ราย ซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยแล้งในปี 2567 ครอบคลุมพื้นที่ 115 ไร่โดยมีนายประวัตินวมรัตน์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งนี้เมื่อปี 2555 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อให้เกษตรกรที่ได้มีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนำไปเพาะปลูกในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงสำหรับไว้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้มูลนิธิชัยพัฒนาได้สนองพระราชดำรัสจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริที่จังหวัดสุรินทร์ขึ้นในปี 2556 เพื่อดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน จากการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานของศูนย์ขยายสู่ชุมชนภายใต้โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ปัจจุบันมีชุมชนในพื้นที่ 3 จังหวัดเข้าร่วมโครงการประกอบด้วย จังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มเกษตรกร 11 กลุ่มใน 6 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอจอมพระ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอชุมพลบุรี อำเภอสำโรงทาบ และอำเภอสังขะ จังหวัดบุรีรัมย์มีกลุ่มเกษตรกร 1 กลุ่มในอำเภอลำปลายมาศ และจังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกร 1 รายในอำเภอราศีสไลย